ซดพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนี่ย จุ่มคำใหญ่ๆ มาพี่น้องมา ขมลำนำกันกับบ่าวยัดเด้อ ยัด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวยัดอีกเช่นเคยครับพี่น้อง ในช่องครัวสาวป่วงกับบ่าวยัดนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาในเมนูซอยจุ๊พี่น้อง ไปตลาดหากะมา โอ้ย เมื่อยมื้อนี้ ดีแต่ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ได้น้อยนึงมื้อนี้ก็ได้ ขายได้น้อยนึง <laughs> มาในเมนูซอยจุ๊พี่น้องมื้อนี้ กับแจ่วเพี้ยขมๆ ถุงเลือดนี่บ่แม่นเอาขึ้นมากินเด้อ ขึ้นมาโซ่ซื่อๆ <laughs> มาพี่น้อง บ่หลายยายห่าง ขออนุญาตตัดไปตอนกินเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา แล้วแล้ว นี่แหละ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว แกะคาวจักหน่อยก่อน โอ้ย หอมดีคัก โอ้ย ลืมมานี่ นี่พี่น้อง อันนี้ขออนุญาตเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ คือสิกินบ่ได้ดอก มันหยาบ ต้องไปลวกซอยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตขวกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เก๊กฮวย เก๊กฮวย ขอใส่เก๊กฮวยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เก๊กฮวยฟองฟอดเลย <laughs> เบิ่งคำแรก ใส่ตับไปแล้วเนี่ยมันคักนะพี่น้อง มึงเนี่ย ตับตอนนี้ไง โอ้ย ขอซดนะพี่น้องเด้อ คุยบ่ได้ดอก แต่ว่าเนี่ยมันบ่ถึง ซดพี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย ขมอำลำ ตับหวานหวาน จะได้ตับเพิ่นให้มาน้อยโพดพี่น้องอะ เนื้อเพิ่นสด เพราะว่าเอาไว้ให้ผู้อื่นพร้อมว่าซั่น ให้เจ้าเดียวผู้อื่นสิบ่ได้กินว่าซั่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แจ่วแม่คักกระดอกกระเดียดอะ กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำ คักอีหลี มึงเนี่ย ครับ จุ่มคำใหญ่ๆ มาพี่น้องมา ขมลำนำกันกับบ่าวยัดเด้อ ยัด คักอีหลี เสียดายตับน้อยโพด <coughs> ตับกับผ้าขี้ริ้ว คักอีหลีพี่น้อง มา คันแทนา คันแทนารุ่นนี้ น้ำมาแฮงปานใดก็บ่ขาดพี่น้อง เหนียวคัก <laughs> เผ็ด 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 นี่พี่น้อง หมากกระเจี๊ยบนี่คักเลยพี่น้องเด้อ ครับ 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 อีกคำก่อนพี่น้อง ขี้มูกย้อยขี้มูกย่างแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ ด้วยครับ เบิ่งเหื่อเด้อพี่น้อง เอาพริกเปรี้ยวเผ็ดกระดอกกระเดี่ยแท้ ปานนั้นผู้ลางคนเพิ่นว่าหมากพริกหวานว่าซั่น หวาน หวานก็พอแหละ มาครับพี่น้อง คำสุดท้าย พอแล้ว สิไปละ สุดยอด เผ็ดครับ บ่ได้เห็ดแจ่วเผ็ดแท้ ล้างคอก่อน เผ็ดแฮง จากพี่พวกหวานๆ ล้างคอก่อนพี่น้อง ก่อนจากลา ไปพี่น้อง เก๊กฮวยหวานๆ ฮู้ ยอด ไปแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง สิไห้แล้วตอนนี้ น้ำตาสิแตกแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ